สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับคือพัดลมพกพาของ Jitsulife ตัวนี้นะตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือจะบอกว่าตอนนี้เดือนกุมภามันยังไม่เมษานะแต่มันร้อนแบบ แม่งชิบหายอ่ะคือร้อนแบบมากอ่ะแล้ววันนี้ฝนตกไปด้วยโอ้โหมันอบอ้าวผมถือว่าโอเคนะผมซื้อตัวนี้มานะตอนแรกเนี่ยจะซื้อมาเอาไว้เป่ากล้องพวก action พวก Osmo Pocket พวกนี้มันเวลาผมใช้ถ่ายใช่ไหมแล้วมันจะร้อนปรากฏว่าไม่ได้ใช้เป่ามันเลยครับเป่าตัวเองมากกว่านะครับน้ำหนักเขาเบาผมลืมแล้วแหละว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่นะครับแต่จะบอกว่าตัวนี้แบตเตอรี่เขา สองพัน มิลลิแอมป์นะถือว่าเยอะนะครับเขาจะปรับได้สามระดับคุณดูว่าสามระดับขนาดไหนอ่ะอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะ สอง สามอันนี้คือเบอร์สามนะครับ ปิวไหม คือมันไม่ได้แรงเท่ากับไอตัวที่เป็นพันพวกนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณซื้อตัวนี้คือมันเบามันพกพาง่ายถ้าคุณมีกระเป๋าเสื้อคุณใส่ได้กระเป๋ากางเกงคุณก็ใส่ได้นะครับและอย่างที่สองที่ชอบก็คือเขามี Type C นะฮะ Type C แบบนี้นะครับในการชาร์จถือว่าดีถ้าให้ Micro ยู เอส บี มาผมผมเฟี้ยงทิ้งอ่ะนะฮะแล้วก็สิ่งที่ชอบอันถัดมาก็คือว่าเขาจะมีปุ่มปุ่มตัวเนี้ยตัวนี้คือปิดนะครับต่อให้คุณกดเปิดยังไงหรือมือไปโดนหรือเอาไว้ในกระเป๋านะครับมันจะไม่เปิดเองอันนี้คือบอกไว้ก่อนคือดีมากเวลาจะเปิดนะครับคุณก็นี่แล้วก็กดเปิดแค่นี้เองนะครับและเวลาจะปิดคุณคุณกดปิดก่อนนะนะฮะแล้วก็นี้เอาใส่กระเป๋าเอาใส่อะไรก็ได้มันจะไม่กดเปิดเองมันคือมันจะไม่ burn แบตอันนี้คือชอบมากนะครับและที่สำคัญเขามี stand ตั้งแบบนี้ขาพับแบบนี้เก็บเนียนๆกริปเอาวางตั้งได้ตามสบายเลยอะนะฮะนี่แหละคือ Jitsulife ผมว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพัดลมทำเกี่ยวกับลมอะไรพวกนี้คือดีนะแต่ว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับราคาถามว่ามันสูงไหมถ้าเทียบตัวอื่นนะคือตัวนี้มันถูกอยู่แล้วมันสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าตัวอื่นที่ผมทดลองมานะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิววันหลังแล้วกันดีแต่ราคาก็สูงตามไปด้วยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาทำมาก็คงไม่น่ามีอะไรสำหรับ Jitsulife นี่ผมว่าเป็นแบรนด์ของจีนหรือเปล่านะแต่เขาทำดีนะอ๋อลืมบอกนี่เวลาผมจะเปิดใช้งานนะครับผมก็จะมี power bank ตัวหนึ่งถ้าเกิดคุณจะเปิดแบบโอ้โห สามสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าเกิด สองพัน มิลลิแอมป์ไม่พอคุณชาร์จไปแล้วก็ใช้ไปด้วยได้นะครับดีมากดีนะครับเนี่ยเออโอ้โห ใช้ได้ยาวๆแหละใครที่แบบว่ามีกล้อง Action Cam หรือพวก Osmo Pocket สาม อะไรพวกนี้หรือ Osmo Pocket ก็แล้วแต่นะฮะเวลาตั้งถ่าย สี่ เค คือมันจะร้อนมากคุณใช้ตัวนี้เป่าได้ดีนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย